สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับวินนะครับจากช่อง win travel นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการจองโรงแรมในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยอีกแบบหนึ่งคือแบบจองตรงกับโรงแรมเลยไม่ผ่าน Agoda นะครับ ซึ่งมีหลายคนนะครับสอบถามเข้ามาหรือแม้กระทั่งว่ามีการพูดคุยกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับในโซเชียลว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้ลดเลยนะโรงแรมเนี่ยอัพราคาขึ้นไป แล้วก็ลดลงมาเนี่ยเหมือนกับว่าลูกค้าไม่ได้ลดเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำเปรียบเทียบให้ดูแล้วว่าจริงๆเนี่ยราคามันลดลงไปอย่างที่พูดหรือเปล่า หรือว่าจองแบบไหนเนี่ย ราคาจะถูกกว่ากันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยให้เราหาเบอร์โทรของโรงแรมให้ได้ก่อน แล้วดูว่าโรงแรมที่เราจะจองเนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการด้วยหรือเปล่านะครับ อย่างผมจะจองเนี่ยอนันตราไม้ขาวเนี่ยผมก็ไปหาหมายเลขมาได้ละ ผมก็โทรเข้าไปติดต่อกับ โรงแรมเลยนะครับว่า ราคาห้องเท่าไหร่ร่วมโครงการไหมร่วมโครงการแล้วส่วนลดจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ทางโรงแรมก็จะส่ง รายการกลับมาให้ โดยโรงแรมเนี่ยก็จะสอบถามหนึ่งชื่อนะครับ เลขหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ หมายเลขที่ลงทะเบียนกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ โรงแรมก็จะไปเช็คในฐานข้อมูลว่าพบชื่อเราหรือเปล่า ถ้าพบนะครับ โรงแรมก็จะทำการจองแล้วก็ส่ง SMS มาให้ นะครับ พอทำอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่ง SMS กลับมาให้นะครับ ก็ให้เราไปเปิดดูในแอปพลิเคชันเป๋าตังเราจะพบว่ารายการจองของเราเนี่ย ได้ถูกส่งกลับมาจากโรงแรมแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราเช็คความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ชำระเงินตามช่องทางที่เขากำหนดให้ พอดีหน้าจอที่ผมลืมแคปไว้ก็เลยไม่มีให้เห็น แต่พอชำระเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว แต่ให้เราไปเช็คอีเมลเรานะครับ คือบางโรงแรมเดี๋ยวเขาจะมีเมลส่งกลับมาให้ด้วย ว่าได้จองวันที่เท่าไหร่ มี รายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าบางโรงแรมก็จะไม่ส่งเมลกลับมาเนาะ แต่ว่าเราก็ดูในแอปได้ ถ้าในแอปมันตรงก็คือโอเคแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ทีนี้เราจะมาเทียบราคาให้ดูว่าจริง ๆ แล้วการจองผ่าน Agoda จองตรงกับโรงแรม นะครับ แล้วก็การจองผ่าน Agoda โดยที่ไม่ได้เข้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย จริง ๆ อะไรแบบไหนราคามันจะแพงกว่า แต่ผมบอกไว้เลยนะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวโรงแรมนั้น ๆ ด้วยนะครับ อย่างโรงแรมที่ผมจองเนี่ยอนันตราไม้ขาวเนี่ยถ้าเราจองผ่าน Agoda โดยที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ 5,405 บาท นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษี มันจะมีค่าภาษี ค่า service charge และอย่างน่าจะเป็นค่าภาษีท้องถิ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ารวมเป็นเท่าไหร่ จากราคา 5,400 เนี่ย พอรวมภาษีรวม service charge ทุกอย่างแล้วเนี่ย ราคาก็ขึ้นมาเป็น 6,415 บาท เห็นไหมครับ ต่อมานะครับผมลองกดเข้า Agoda นะครับ โดยผ่านสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเข้าไปทีนี้เราจะมาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็จะเหลือ 3,049 บาท ราคานี้ยังไม่รวมพวก service charge กับภาษีนะครับเดี๋ยวดูกันว่าถ้ารวม service charge กับภาษีแล้วราคาจะเป็นเท่าไหร่ รวมทุกอย่างแล้วราคาก็จะเป็น 3,900 บาท เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับจองผ่าน Agoda ตรงๆเนี่ย คือยังไงมันก็ถูกกว่าแหละนะครับ ทีนี้ผมเอาราคาที่จองโดยไม่ได้ผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย มาคิด 60% ก็คือในส่วนที่เราต้องจ่ายนะครับ ว่ามันจะเป็นราคาเท่าไหร่ ก็ลองเอามาคิดกลับดู จาก 6,415 บาทเนี่ย ลองคูณ 60 หาร 100 ดูก็จะได้ราคา 60% นะครับ เท่ากับราคา 60% ของการจองผ่านแอป Agoda โดยที่ไม่ได้ผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยคือ 3,849 บาท ซึ่งมันจะถูกกว่าการจองผ่านสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนิดหน่อยก็ประมาณ 50 กว่าบาท 51 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนว่าจริงๆมันแล้วแต่โรงแรมด้วยนะ เพราะว่าวันแรกที่ผมกดดูเนี่ยผมก็เห็นจริงๆนะว่าบางโรงแรมเนี่ยเหมือนกับว่ามัน up ราคาขึ้นไปก่อน พอจองผ่านสิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็เป็นอีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอไปจองกับ Agoda อ้าวดันไล่ rate ราคาเต็มเนี่ยที่ถูกกว่าจองผ่านสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน แต่วันนี้หลายๆโรงแรมก็ดูเห็นว่ามีปรับลดปรับอะไรกันลงมาแล้วบ้างนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วที่ผมจองตรงกับโรงแรมเนี่ยราคาถูกหรือแพงกว่าจองผ่าน Agoda เนี่ยสำหรับโรงแรมเนี้ยแพงกว่า เพราะว่าผมจองแล้วจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยมัน 3,900 กว่าบาท แต่ว่ามันแพงกว่ากันหลักสิบนะครับ แต่ว่ามันแลกมาด้วย offer บางอย่างที่เราไม่ได้จาก Agoda ซึ่งอันนี้เราเป็นการดีลกับเรากับโรงแรมโดยตรงนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะจ่ายทางโรงแรมโดยตรงดีกว่า แต่ว่าอีกโรงแรมที่ผมจองเนี่ยจองผ่านโรงแรมโดยตรงเนี่ยจะถูกกว่าจองผ่าน Agoda แต่ก็หลัก10บาทเหมือนกัน diff กันนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนั้นผมก็เลยไปเลือกจองผ่านโรงแรมทั้งที่จริง offer มันเท่ากันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำว่าเราเทียบราคาจากทั้งสองแหล่งก่อน ถ้าตรงไหนถูกตรงไหน offer ดีกว่า เราก็ไปจ่ายทางนั้นนะครับ หวังว่าทุกคนจะสามารถจองโรงแรมกันได้ด้วยตัวเองนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม